สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเมื่อเช้านะเมื่อเช้านะลุงสดๆเลยครับสดๆข่าวด่วนล่าสุดนะ สดๆร้อนๆโอ้ แม่แม่ อ๋อลุงช่างนะครับก็ได้พูดถึงพ่อกับแม่นะครับโหซึ้งมากนะครับซึ้งมากหลายท่านก็ได้เข้าไปรับชมรับฟังแล้วนะครับ ที่ไลฟ์สด ช่องมนโอมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวเอ็มพาไปฟังอีกรอบหนึ่งนะโอ้โหซึ้งมาก เอ็มเห็นลุงพูดนะครับโหถึงกับ น้ำตาซึมเลยนะครับ เอ็มเชื่อว่า เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สด ก็จะน้ำตาซึมนะครับ หรือว่าดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ขอขอบคุณมนโอมนะครับผมสั้นๆนะสั้นๆสั้นๆนะ
อ่า กับพ่อแม่อยู่ประจำเนาะ ในยามที่ มีความทุกข์ใจมากๆหรือว่า ในยามที่มีความสุขก็อยากจะไป ที่เราเบิกบานนะจิตใจเบิกบานนะครับลูกก็จะไปลุงช่างก็จะไปคุยกับพ่อแม่แบบ แบบเหมือนเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเป็นพ่อนะอันดับแรกคือเป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อนคุยยาม ยามมีความทุกข์ นะเป็นเพื่อนคุยยามมีความสุขนะเรียก เรียกว่าจะไปคุยกับพ่อแม่อย่าง อย่างเป็นมิตรที่สุดนะเพราะว่าลุงช่างจะให้ ให้เกียรติพ่อแม่มากนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ก็เหนือเหนือสิ่งอื่นใดนะพ่อแม่ก็ต้องสำคัญที่สุดนะครับ
นี่นะครับสั้นๆนะสั้นๆแต่ความหมายกินใจมากนะครับสั้นๆจากปากลุงช่างนะครับ พูดถึง ย่าพานะครับแล้วก็ปู่พองนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงช่าง ด้วยนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกัน ประมาณนี้นะโอ้แมงแมงวีกระไร ก็เป็นคลิป อัปเดตล่าสุดสดๆนะครับหลังจากลุงขึ้นไลฟ์นะครับ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับก็เลยมาแชร์ต่อนะก็เลยมาแชร์ต่อนะครับ เมื่อกี้ก็แอดมินน้อยนะแอดมินน้อยก็ ถูสลาอยู่นะถูสลาอยู่เป็นบรรยากาศสดๆนะเอ็มยูโดมนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้โห
แม่ดาก็ต้องการผู้ช่วยเหมือนกัน
นี่เลยครับ
โอ้ทำไม
โอ้
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความหา
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าลานนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มา ให้กำลังใจลุงพลนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
ครับนี่แหละ
รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแห่งสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะลุงพล
อ่าลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผ ฮู้อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแห่งสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าลานนั่นละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง